เลย น่ารักเหมือนเฟิร์นเลย
เปิดเปิดแล้วก็ปิดดังปัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฟิร์นค่ะ
บอกครับ
วันนี้นะคะก็จะมาถ่ายสกุชชี่หมูค่ะ
ก็ชี่
ของโฟล์คนะคะก็จะเป็นถุงมือรีบอน
มันก็
มีวงกลลี่ลิงด้วยนะคะ
มีแหวนแล้วก็มีถุงมือนะครับ
เฟิร์นก็มี
แหวน มือหนูจะ
นี่นะคะ ก็แกะกันเลยสกุชชี่หมูนะคะ ก็แกะตรงนี้ออกมาก่อน
แกะแกะแกะ
โอ้ นี่
แหวนนี่ก็กำได้ด้วย
แกะได้แล้ว
กำก็ไม่เป็นไร
นี่นะคะก็จะเป็นที่เสียบโทรศัพท์ค่ะ เอาไว้เสียบตรงหูฟังนะคะ
นิ้วหัก <laughs> นิ้วหัก แล้วก็มีข้างหลังด้วยนะครับข้างหลังติ๊
ก็ใส่ เข้าไปก่อน
คัน
แล้วก็แกะหมูออกเลยค่ะ ต้องแกะค่อยๆนะคะ
หมูแกะเสร็จหรือยัง นี่ก็คือถุงมือนะครับ นี่ก็แหวน กำกำกำ
นี่ค่ะสกุชชี่หมู หอมกลิ่นสตรอเบอรี่มากเลยค่ะ
แต่เริ่มร้อนแล้วนะครับ
มีหางด้วยนะ แล้วเราก็ต้องอันนี้นะคะที่แกะออกมาก็ คล้องลงไปตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็ได้ คล้องออกมาแล้ว นี่นะคะก็จะมีที่ห้อยกระเป๋า แล้วก็ที่เสียบหูฟัง ตรงหูฟังก็จะสวยเลยค่ะ นี่นะคะก็มีกลิ่นหอมสตรอเบอรี่มากเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น หมูผู้หญิงค่ะ แล้วก็จะมีหมูผู้ชายนะคะ สังเกตก็ตรงที่มีขนตากับไม่มีขนตาค่ะ นี่นะคะ มีขนตาก็แสดงว่าเป็นผู้หญิงค่ะ นี่นะ แล้วก็มาลองบีบกันเลยว่ามันจะ slow หรือเปล่า
สโลไล
slow นิดนึงอะ slow
สโลลี่
slow นะคะ นี่ค่ะ มันนุ่มค่ะ มันนุ่มแล้วมันก็หอมกลิ่นสตรอเบอรี่ น่ารักมากเลยค่ะ
ใช่น่ารัก
นี่นะคะก็ซื้อมาจากร้านสวอนค่ะ
สุวรรณแปลว่าอะไรอ่ะ
หงไง
เตา
นี่น่ารักมาก หอมอ่ะ ชอบมากเลยเนี่ย นี่นะคะ นี่ก็รีวิวสกุชชี่หมู หอมมากค่ะ หอมกลิ่นสตรอเบอรี่
หมู
วันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เช็ค
สวัสดีค่ะ
Subscribe สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ พอ
หนูเฟิร์น
Madoo เพลินเพลิน
ดู
happy กันนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พอ
หนูเฟิร์น
Madoo เพลินเพลิน
ดู
happy กันนะคะ อย่าลืมกด subscribe.
กด subscribe ด้วยนะคะ